สถาบันเอสพในวันนี้นะครับเป็นสถาบันที่เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเพราะนี่คือแหล่งกำเนิดของการสร้างสรรค์หรือหลังสรรนวัตรกรรมปิดพันในด้านสมุนไพรต่อไปในอนาคตนะครับในวันนี้เราเรามีความพร้อมค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็ว่าได้นะครับเรามีนักวิชาการที่เก่งๆนะครับจากทุกส่วนของหมายวิาลยที่ชั้นนําในประเทศไทยรวมไปถึงหมายวิาลยชั้นนําในต่างประเทศเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันของเรา แล้วรวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเบื้องต้นคือสเปกโตหรือว่าเครื่อง HPLC หรือ FTIR รวมไปถึงล่าสุดที่เราเพิ่งได้มีเครื่องมือคือ,อ LC-MS-MS MS. เครื่องเครื่องมือเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องมือที่พร้อมแล้วที่เราจะนํามาใช้เพื่อต่อยอดแล้วก็พัฒนาสมุนไพรของเราให้มันสูงยิ่งขึ้นเราจึงได้มีการก่อตั้งสถาบันวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรนี่คือที่มาของชื่อที่เราใช้ใชตั้งชื่อสถาบันของเราคือ เนชั่นแนลไซโปรดักอินสติลนะครับโดยสถาบันนี้แรกเริ่มก่อตั้งขึ้นมาโดยผมและดรโยจิเอสเละชาวญี่ปุ่นสินค้าตัวแรกที่เรานำขึ้นมาคือขมิ้นชันเราได้มาต่อยอดแล้วก็สามารถทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดของการชัน้นนำประโยชน์ทางยานะครับคือเราทำในรูปที่ทำให้มันรูปเรียกว่าเป็นไมเซลมันจึงสามารถละลายน้ำได้แล้วก็สามารถออกผลตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะครับเราได้นำสินค้าตัวนี้ ไปประกวดในเวทีนวัตรกรรมระดับนานาชาติทั่วทุกทวีปประกวดว่าทุกเวทีที่เรานําเสนอเราได้ประสบความสำเร็จคือได้รางวัลเหรียญทองเราก็ยังมีการต่อยอดทําผิดพันตัวอื่นอีกหลากหลายชนิดในอนาคตอันใกล้นี้สินค้าในแนวของโปรไบติกจะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งซึ่งวันนี้บริษัทเราเนี่ยได้มีการตั้งแลบโดยโปรไบติกโดยเฉพาะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของสถาบัน NSPI ของเราด้วยเช่นกัน นั่นหมายถึงว่าในอนาคตอัในใกล้เราก็จะมีสินค้าในแนวโปรเโอติกเข้ามาเสริมนอกเหนือจากสมุนไพรซึ่งเรามีอยู่อยู่อย่างมั่นคงและแข็งแรงแล้วในเวลานี้นะครับ